ดีค่ะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับรัฐบาลไทยของเรานะคะ สำหรับก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ว่าจะสรุปไม่ใช่นะคะพี่น้องไม่ได้ลงนะคะ งวดก่อนไม่ทันนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี เจ็ด หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ สองนะคะ เด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ ศูนย์นะคะ ศูนย์กับ ห้านะคะ แอดมินเด่นให้ศูนย์กับห้านะ ก็จะมี ศูนย์ หกนะคะศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง ว่าศูนย์หกศูนย์เก้านะคะศูนย์หกส่วนเด่นห้านะคะก็จะมี ห้าสาม ห้าเก้านะคะห้าเก้า ห้าหก ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น สามเก้า สามเก้าสามหก ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด สองห้า เจ็ดหนึ่งนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็นห้าเจ็ดนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า